นะคะเสียชีวิตไป2รายเหลือ21รายของรุ่นที่1ของหมู่2สมาชิกมี11รายหมู่3สมาชิกมี41รายเสียชีวิตไป3เหลือ18เนาะค่ะ เราเพิ่นเสียชีวิตนี่ มื้อนี้บ่ทันได้ไปเบิกคือประชุมแล้วสิไปเบิกมาให้เพิ่นก็เลยบ่ได้รวมยอดในตัวนี้คือสิเป็นกอกหลังต่อไปเนาะค่ะ ก็คือเอาที่เฮาเบิกไปแล้วนะคะหมู่7มี29รายเสียชีวิตไป4รายเหลือ25รายหมู่8 15รายหมู่13 19ราย เสียชีวิตไป1รายเหลือ18รายหมู่14เนาะค่ะ38ราย เสียชีวิตไป1ราย เหลือ31ราย รวมแล้วสมาชิกรุ่นที่1มี168รายเสียชีวิตไป11ราย เหลือ157รายเนาะค่ะของรุ่นหนึ่ง ของรุ่นที่2เนาะค่ะหมู่1มี2ราย หมู่2มี5ราย หมู่3มี13รายเนาะค่ะหมู่7มี6ราย หมู่8มี2รายเนาะค่ะหมู่13มี2รายหมู่14 11รายเนาะค่ะ สรุปแล้วรุ่นที่2บ่ได้เสียชีวิตเนาะค่ะยังเหลือ41รายเนาะค่ะ จากรุ่นที่3นะคะ หมู่ที่1มีสมาชิก5รายหมู่2 5ราย หมู่3 2รายหมู่7บ่มีสมาชิกเนาะค่ะหมู่8 3ราย หมู่13 1รายหมู่14บ่มีสมาชิกเนาะค่ะรวมแล้วรุ่นที่3มีสมาชิก16ราย ต่อไปเป็นรุ่นที่4เนาะค่ะ หมู่1มีสมาชิก6รายหมู่2 3ราย หมู่3 7รายหมู่7บ่มีสมาชิกเนาะค่ะหมู่8มี2ราย หมู่13มี2รายหมู่14มี3รายเนาะค่ะรวมแล้วรุ่นที่4มีสมาชิกทั้งหมด23ราย ของรุ่นที่5เนาะค่ะหมู่1มีสมาชิก6รายหมู่2 2รายหมู่3 2รายเสียชีวิตไป1เหลือ1รายเนาะค่ะหมู่7 3รายหมู่8 8รายเนาะค่ะหมู่13 2รายหมู่14บ่มีสมาชิก จากรุ่นที่5มีสมาชิก23รายเสียชีวิตไป1เหลือสมาชิกอยู่22ราย ของรุ่นที่6หมู่1บ่มีสมาชิกหมู่2 7รายหมู่3 13รายหมู่7 6รายหมู่8 1รายหมู่13 9รายหมู่14 8ราย จากรุ่นที่6มีสมาชิก44ราย รุ่นที่7หมู่1มีสมาชิก11รายหมู่2 3ราย หมู่3 20ราย หมู่7 4ราย หมู่8 11รายหมู่13 24รายหมู่14 10รายเนาะค่ะ รุ่นที่7มีสมาชิก82รายเนาะค่ะเพิ่นรับได้หลายรุ่นที่7รุ่นที่8 หมู่1มีสมาชิก5รายหมู่2 3รายหมู่3 10รายหมู่7 2รายหมู่8 3รายหมู่13 7รายหมู่14 5รายจากรุ่นที่8มีสมาชิกทั้งหมด35ราย รุ่นที่9เนาะค่ะหมู่1มีสมาชิก7รายหมู่2 2รายหมู่3 7ราย หมู่7 13รายหมู่8บ่มีสมาชิก
ว้าย
หมู่13 4รายหมู่14 7รายจากรุ่นที่9มีสมาชิกทั้งหมด40ราย รุ่นที่10มีสมาชิก บ่มีจักรายเนาะค่ะรุ่น 2บ่มีสมาชิกหมู่
เอ้า ว้าย <clears throat> แสดงว่าตายหมด
3มี 9รายเสียชีวิต1รายเหลือ8ราย หมู่7บ่มีสมาชิก หมู่8 2รายหมู่13บ่มีสมาชิกหมู่14 3ราย สมาชิกรุ่นที่10มี14รายเสียชีวิตไป1รายเหลือ13ราย รุ่นที่11หมู่1มีสมาชิก9รายหมู่2 1รายหมู่3 2รายหมู่7บ่มีสมาชิกหมู่8 1รายหมู่13 2รายหมู่14 2รายรุ่นที่11มีสมาชิกทั้งหมด17ราย รุ่นที่12หมู่1มีสมาชิก3รายหมู่2 5รายหมู่3 1รายหมู่7 4รายหมู่8 1รายหมู่13 5รายหมู่14 7ราย รุ่นที่12มีสมาชิกทั้งหมด26ราย รุ่นที่13หมู่1มีสมาชิก9รายหมู่2หมู่1มีสมาชิก3รายหมู่2 9ราย หมู่3 7รายเสียชีวิต1รายนี่คือผลบ่ผ่านเนาะค่ะ เหลือ6รายหมู่7 3รายหมู่8 3รายหมู่13 6รายหมู่14 9ราย รุ่นที่13เฮารับมีสมาชิก40รายเสียชีวิตไป1รายเหลือ39รายเนาะค่ะ สมาชิกของเฮาทั้งหมด ทั้งรุ่น1ถึงรุ่นที่13มีสมาชิกทั้งหมด569รายเสียชีวิตไป12ราย แม่น12รายเพราะว่าผู้หนึ่ง เพิ่นมันต้องร่วมเพิ่นนำเพราะว่าเขาบ่ได้เบิกเงินให้เพิ่นเนาะ แม่นเหลือ556ราย6 7เนาะค่ะ ฮอดณมื้อนี้เนาะค่ะวันที่3 แม่นมื้อนี้วันที่ 3เนาะค่ะที่เฮาเบิกให้ ผู้เสียชีวิตไปเนาะค่ะรุ่นที่1 57,000ใน4ราย เป็นเงิน228,000 บาท เราเป็นรุ่นที่1พอเฮาปรับขึ้น60,000มี7ราย420,000 บาท รุ่นที่5มี1ราย43,000รุ่นที่10มี1ราย31,000 บาทเนาะค่ะ รวมแล้วที่เฮาเบิกณปัจจุบันณมื้อนี้722,000 บาท ที่เฮาเบิกให้ผู้เสียชีวิต เราผู้สุดท้ายนี่ไปเบิกมื้อนี้คือเฮาบ่ทันได้ไปเบิกเนาะค่ะ กะเงินยอดคงเหลือในบัญชีหนึ่งของเฮา เนาะค่ะที่เฮาเก็บศพละร้อย โดยนี้เงินในบัญชีเฮา1,333,972 บาท 95 สตางค์ เนาะค่ะกะที่เพิ่นเสียชีวิตไปเฮาก็ยังบ่ทันได้เก็บเข้ามาเนาะค่ะคณะกรรมการ ยังบ่ทันได้เก็บเนาะค่ะ บัญชีที่2เนาะค่ะ บัญชีที่2มาจากไสบัญชีที่2นี่คือเก็บเงินบำรุงนำสมาชิก50 บาท เฮาสิเก็บทุกปีปีนี้เฮาก็เริ่มเก็บแล้วเนาะค่ะให้มันสิ้นสุดธันวาคือคณะกรรมการแต่ละหมู่สิเก็บเงิน50 บาทมาสมทบในบัญชี2เนาะค่ะ เราเงินก้อนนี้ ได้มาจากไสอีกได้มาจากที่พ่อแม่พี่น้องญาติผู้เสียชีวิตไป เนาะค่ะเฮาไปมอบเงินให้เพิ่น เพิ่นก็สิมอบคืนให้เฮาบำรุงชมรม ก็แล้วแต่ศรัทธาเพราะว่าเฮาเอิ้นเอาแต่กี้เฮาเอิ้นเอาเพิ่นว่าเบิ่งบ่ดี เบิ่งบ่ดีก็เลยว่าไปมอบให้เพิ่นแล้วแล้วแต่ ญาติเพิ่นนะคะผู้เสียชีวิตสิมอบให้เฮาคืนจักบาท คือแล้วแต่กำลังศรัทธากะบ่น้อยน้ำใจจักเทื่อเนาะค่ะเพิ่นก็ให้ก็ได้ไปมอบให้ คณะกรรมการเพิ่นไปฝากเข้าบัญชี2เนาะค่ะ บัญชี2มีการเบิกจ่าย13รายเนาะค่ะไปครั้งละ1,200เนาะค่ะค่ารถค่าน้ำมันเพิ่น 15,600 บาทเนาะค่ะเราปีนี้เฮามีประชุม2เทื่อเนาะค่ะ2เทื่อประชุมใหญ่ กับประชุมที่รพสตเฮาเนาะค่ะเป็นเงิน 15,800 บาทเนาะค่ะรวมแล้วเบิก 31,400 บาทในบัญชี2ดนนี้บัญชี2เฮามีเงินคงเหลือ 31,520 บาท 48 สตางค์เนาะค่ะ จากเจ้าภาพเนาะค่ะกรรมการคือคุณมะลิเนาะค่ะเพิ่นไปฝากเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณไอ้ญาติพี่น้องเพิ่น ที่เพิ่นมอบขึ้นในชมรมเฮานี่แหละได้มาจัดเนาะค่ะ เนาะค่ะต่อไปก็คือนี่แหละรายละเอียดการใส่เงินของเฮาเนาะค่ะ คือว่าละของเฮาปีหนึ่งเฮาสิเว้ารายละเอียดให้พี่น้องฟัง ทุกอย่างที่เฮาเบิกถอนมาเนาะค่ะเป็นเงินในบัญชี ของเฮาก็ต่อไปรุ่นที่14เนาะค่ะเฮารับสมัครตั้งแต่1กันยาจนสิ้นสุด30กันยาเนาะค่ะ กะเฮาได้มากะอาจสิบ่ทันนิ่งเพราะว่า มื้อนี้กะ คณะกรรมการก็บ่ได้มาครบบางคนก็อาจสิรับไว้แล้วก็บ่ได้มอบมื้อนี้เนาะค่ะก็สิอ่านคร่าวๆให้ฟังว่าบ้านใดสมัครได้จักคนแน่ เราต่อไปกะจังมามอบให้ ส่งกันที่หลังเนาะค่ะว่าบ้านใดเพิ่มอีกจักรายเนาะค่ะของหมู่2เนาะค่ะได้5รายรุ่นที่14ของหมู่7ได้2ราย หมู่3ได้1รายเนาะค่ะกรรมการเพิ่นมาผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้อยู่กับมื้อนี้ข่าวให้ฟังหมู่8 3รายหมู่14 5รายเนาะค่ะกะข่าวๆแล้วรุ่นที่14เฮาได้ ได้2รายขอโทษ15รายเนาะค่ะเขียนผิดหมู่ขายอยู่ ค่ะข่าวกะจังใดคณะกรรมการรับ กะจังบอกกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่คือรายละเอียดของ หมู่3พอบุญทรงหมู่7พอมานพหมู่7ผู้ชวีหมู่7แม่พรหมู่3นายสุพิษหมู่3พอเผาหมู่1แม่บัวน้ำโนหมู่14พอเพ่งหมู่13แม่ตวนหมู่1แม่หนูหมู่3นายอุหมู่3พออุ ปฏิทินมือนี้ยังบ่ทันได้เบิกเนาะค่ะก็คือเฮาบ่ทันได้เบิกเขาเลยมาแจ้ง อีกรายหนึ่งบ่ทันได้เบิกเนาะค่ะ10ก็ฝากคณะกรรมการให้เก็บเงินเดี๋ยวผู้เพิ่นตามเงินก็สิได้ ก็คือรายละเอียดเนาะค่ะมือนั้นคณะกรรมการเพิ่นได้ประชุมกันเนาะค่ะ บอกว่ากฎระเบียบข้อบังคับ ตัวอื่นก็คือเป็นคนในชุมชนเฮา เป็นคนในชุมชนเฮาอยู่ในทะเบียนของตำบลศรีสว่างเฮา7ชุมชนเพิ่นรับ แต่ว่าบัดทิ้งมือนั้น เพิ่นบอกว่า ไอเสียชีวิตก่อน คณะกรรมการเพิ่นลงมติว่าบ่ให้ส่งเงินลอยคืนแต่เก่าเฮาสิส่งเพิ่นคืนก็เลยแจ้งในที่ประชุมใหญ่ให้ทราบปสิถามว่าบัดเสียชีวิตตะกี้คือได้เงินลอยคืนแล้วมื้อนั้นเพิ่นประชุมกันเพิ่นมีมติว่าบ่ได้เสียกับมอบให้เจ้าภาพเป็นเงินลุงเลยเพิ่นวาจั่งซี้เนาะค่ะที่ประชุมใหญ่ เนาะค่ะการรับสมัครของเฮาก็คือ45ปีฮอด60ปีเนาะค่ะ ที่เฮารับสมัครมาเนาะค่ะนี่คือรายละเอียดของเฮา เนาะค่ะ กะ ในที่ประชุมกะสิมีข้อซักถามสงสัยแน่บ่ค่ะ